มีความเคลื่อนไหวจากเขียวสัมพันธ์ผู้นำเขมรแดงคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้อายุ 92 ปีแล้วนะคะ และอยู่ระหว่างการรับโทษจำคุกตลอดชีวิต ได้ยื่นคำขอและได้รับอนุญาตจากกรมราชทัณฑ์ของกัมพูชา เพื่อใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนเรื่องราวอัตชีวประวัติของเขาค่ะ ภาพล่าสุดของเขียวสัมพันธ์ผู้นำเขมรแดงคนสุดท้ายในเรือนจำที่จังหวัดกันดารถ่ายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเผยแพร่โดยคแมไทม์สื่อของกัมพูชา ฉายภาพให้เห็นในห้องขังและเขียวสัมพันธ์ในวัย 92 ปี พร้อมเผยคำร้องขอของผู้นำเขมรแดงคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ว่าต้องการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเขียนเรื่องราวประวัติส่วนตัวของเขาให้เสร็จนั้นในบั้นปลายชีวิต โฆษกกรมราชทัณฑ์กัมพูชากล่าวว่าคแมไทมส์ว่ากระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาอนุญาตให้เขียวสัมพันธ์ใช้คอมพิวเตอร์ได้ แต่ต้องเป็นการใช้แบบออฟไลน์ ไม่มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์หรือว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายนอก กงสำออนทนายความเขียวสัมพันธ์ระบุว่าคอมพิวเตอร์ของเขาถูกยึดไปหลังถูกนำตัวไปคุมขังในเรือนจำจังหวัดกันดารเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แม้จะมีการยื่นขอใช้คอมพิวเตอร์มาตลอดแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ ทนายความให้เหตุผลว่าเขียวต้องการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเขียนหนังสืออัตชีวประวัติของเขาให้เสร็จ ซึ่งจะเป็นหนังสือที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับระบอบเขมรแดงและบทบาทของเขาในฐานะผู้นำเขมรแดง กันยายนปีที่แล้วองค์คณะชำระคดีวิสามัญแห่งตุลาการกัมพูชาหรือศาลพิเศษคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
That occurred during one of the most tragic and catastrophic periods in human history.
ตัดสินค้านอุทธรณ์ และพิพากษายืนจำโทษจำคุกตลอดชีวิตในเขียวสัมพันธ์ ในความผิดฆ่าล้างเผ่า
The twin set involving the Khmer Rouge following a lengthy trial.
พันธุ์ที่เชื่อว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึง 2 ล้านคน
The appeal judgment is several hundred pages long.
เขียวสัมพันธ์เป็น ผู้นำเขมรแดงคนสุดท้ายที่ยังคงมีชีวิตอยู่มีอดีตแกนนำเขมรแดงเพียง
ក្នុង ក្រោម Security Center that amount to murder
3 คนที่ถูกพิพากษาลงโทษ
And ensure that it is published by the Office of Administration
ขังเก็กเอียวหรือสหาย ดุดผู้ดูแลเรือนจำ
by appropriate means.
ตวนสเลงสถานที่คุมขังทรมานและสังหารประชาชนนับหมื่นเสียชีวิตเมื่อเดือนกันยายนปี 2020 นวลเจียนผู้นำอันดับ2ของเขมรแดงรองจากพรพจน์เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลปี 2562 โดยพรพจน์ผู้นำเขมรแดงเสียชีวิตเมื่อปี 2541 ก่อนถูกพิจารณาคดีค่ะ